เอาละนายอะนะ มาสงสัยคงจะเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมล่ะมาเป็นแคชเชียร์ให้ฉันโอเคครับโอเคก็กราบสวัสดีก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันใน ร้านพิซซ่าที่ดังที่สุดใน Roblox นะครับเป็นร้านพิซซ่าที่มีอายุยาวนานนะครับมามาท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาเป็นแคชเชียร์นะครับอ่ะเขาให้ตอบคำถามอยู่สี่คำถามนะครับจะท่านผู้ชมให้ผมเอาอะไร เยี่ยมเอาตรงกลางใช่ไหมท่านผู้ชมยังไม่ได้ถามเลยไอ้สเก็ต ฉันรู้สึกว่าฉันต้องการจะเอาเป็นเออฉันขอเลือกก่อนนะมีอยู่สี่อันใช่ไหมอ๋อเอาน้ำเป็นน้ำโค้กแล้วกันไม่กินพิซซ่าเดี๋ยวกินเป็นเบาหวานมันไม่เป็นเบาหวานเพื่อนในพูดผิดมา เจ็บ โอเคเราจะเลือกอะไรดีชึบ คุณจะเอาพิซซ่า หน้าไหนครับเออผมก็จะว้าวที่นี่คงจะมีอะไรบ้างเนี่ยคงจะฉันไม่เคยมาที่นี่เลยอะนายฉันเอาเป็นหน้าชีสแล้วกันโอเคนะครับเดี๋ยวผมสั่งหน้าหน้าผีไปให้นะครับ เออพวก อันนี้เป็นแคทอันนี้เป็นคนติด top ปีนี้นะคะ นะ แล้วก็ โอเคบอกว่าคุณต้องการโซดาอะไรไหมครับโอ้ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร นะเอ้ยนายมาทำอะไรเนี่ยอ๋อฉันเอาพิซซ่าหน้าหน้าชีสนะเดี๋ยวฉันจัดหน้าผีให้ <laughs> เด็ก เด็กอะไรเนี่ยเด็กเด็กแคชเชียร์อะไรเนี่ยนิสัยแย่มากพูดอะไรไม่รู้ โอเคว่าไงครับวันนี้ร้านพิซซ่าของผมเองนะครับ ไม่ใช่สิ อืมฉันกำลังจะเลือกเป๊ปหน้าเปปเปอโรนีดีกว่ามีหน้าเปปเปอโรนีนี่ครับเอ้ยคนนี้เป็นราวเด็ดของที่นี่ ส่วนคนผู้หญิงคนนี้ก็ ยินดีต้อนรับสู่ร้านพิซซ่าของเรานะครับเออฉันก็ต้องการเออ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  หนีไปไหนแล้วนะเอ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้นะ โอ้เมื่อกี้ตอบคำถามนะครับท่านผู้ชมซึ่ง ไม่ถูกโอ้ เพื่อนมันอุ้มตกลงไปในน้ำตายแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครับโอเค โอเคเออฉันพร้อมที่จะสั่งออเดอร์แล้วนะ ฉันเออนี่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 อันนี้อันนี้เฮ้ยไวทำไมแกล้งเพื่อนอย่างนี้อ่ะรู้ไหมถ้าแบบนี้มันไม่ดีนะโอเคผู้หญิงคนนี้มาแล้วนะครับ อันนะครับคุณจะเอาอะไรอืมพิซซ่าจะเอาพิซซ่าหรือว่าดื่มดีเออฉันจะเอาน้ำหรือว่าพิซซ่าดีนะ งั้นเอาเป็นพิซซ่าดีกว่าโอเคขอบคุณที่ใช้บริการนะครับยูนายเก่งนี่นาไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเก่งอยู่แล้วครับ เก่งไม่พอนะครับขี้เหร่ด้วยค่ะไม่รู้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 ไม่ชี้ไม่รู้ว่าผมเป็นใครฉันพร้อมแล้วล่ะ เอาเป็นพิซซ่าหน้าโค้กแล้วกันหน้าโค้กพิซซ่าหน้าโค้กไม่มีเอาพิซซ่าไป เอาพิซซ่าแบบนี้ใส่โค้กมันแย่ที่สุดอาหารจากอิตาลีไม่ควรจะเป็นแบบนั้น ออกเสียงได้ดีมาก สั่งออเดอร์ได้แล้วนะครับ เออ ออเดอร์ของฉันนะก็ฉันจะเอาเป็นน้ำดื่มแล้วกันนะครับ พิซซ่าหน้าโค้กเมื่อกี้ได้พูดว่าอะไรนะพิซซ่าหน้าโค้กคุณได้ยินมาจากไหน คุณไม่ได้ผมได้ยินมาจากคนผู้ชายเมื่อตะกี้ไอ้คุณผู้ชายคนนั้นทำไมถึงพูดแบบนี้เสียมารยาทจากอาหารจากอิตาลีที่มาขายในเมืองไทยแบบแบบไฮโซได้เรียนมาจากอิตาลีคุณครับคุณครับมันมันมันถึงเวลาแล้วนะครับ ทำไมไอ้นี่มันมันมันทำให้เราไม่ได้ตังค์นะเนี่ย เพื่อน อืมฉันขอเอาเป็นเออเดี๋ยวฉันขอเลือกแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ โอเคตรงนี้นี่ครับเจ้าของร้านมาคุยกันเลยเป็นคนชาวอิตาลีนะครับแม่เจ้าของร้านนี่เป็นอิตาลี ไอ้คนนั้นไวแล้วทำไมจะพูดพูดคำว่าไวอย่างนี้ตลอด ทำอะไรเนี่ยนายทำบ้าอะไรเนี่ยทำบ้าอะไรเนี่ยนายทำบ้าอะไร โอ้ไปซะแล้วลูกค้าแกล้งแกล้งลูกค้าได้ดีมาก มีคนมาอ้าวนายก็มาสมัครงานเป็นแคชเชียร์เหมือนเราเลยเหรอ โอเคอันนี้ใครเนี่ย โอเคเดี๋ยวฉันจะโอเคจะรับออเดอร์อะไรครับอืมฉันไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรแล้วมันมีเยอะมากเลยใช่ไหมมีแค่สี่เมนูครับอ้าว ไม่น่ามาร้านนี้แต่นี่ว่าเป็นร้านที่ดีที่สุดและเป็นโอเคเอาหน้าชีสนะครับ โอ้ถึงเวลาฟื้นแล้วนะฉันจะไปรับที่บ้านนะบ๊ายบายทำไมหนึ่งในต้องทรยศฉันโอเคมาคุณผู้หญิงคนนี้อีกแล้วนะครับ หวัดดีหวัดดีเออฉันจะเอาเป็นอะไรดีนะเนี่ย ฉันเอาอะไรบางอย่างก็ได้เอาเท่าเอาเอาอันนี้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  โอเค โอเคนายทำได้นี่นะ คิดว่าผมแกล้งคนน่าจะได้กว่านะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมจะแกล้งคนกันบ้างนะครับจะลองแกล้งคนดีไหม โอเคไม่มีออเดอร์เข้ามา มีรถเข้ามาแล้วครับ ไม่ดีกว่านะถ้าผมไปสั่งโอเคมีคนเยอะๆเลย สวัสดีครับร้านพิซซ่ายินดีต้อนรับอืมฉันจะสั่งเป็น เอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นรีบหามาดีๆดิไอคนนี้ โอเคเอาหน้านี้นะครับทำไมต้องดูผมเยอะขนาดนี้ทำไมทำไมโอ๊ะเล่น Pop It ได้ด้วยครับท่านผู้ชม Pop It เอ้ย Pop It นวลๆแบบนี้มีเสียงกรับกรับด้วยอ่ะท่านผู้ชมสุดยอดผมชอบ ผมชอบเกมนี้ จริงๆผมก็รู้แล้วแหละมันเสียงแกรบๆอ่ะ ฉันขออนุญาตคุยกับคุณนะครับว่าคุณจะเอาเมนูอะไรฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไรนะฉันขอเป็นหน้าชีสนะครับจัดให้เลยนะครับหน้า หน้าพิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่แบบมีมีมีของผมจัดให้อย่างหนึ่งครับเชฟ แมลงอ่ะ เขาชอบแมลงกินแมลงเลยนะเมื่อกี้ฉันได้ยินนะนายพูดอะไรนะนายจะนายจะสั่งให้เชฟว่า ใช้แมลงในการเครื่องปรุงเหรอเปล่าครับเปล่าครับไม่เป็นเมียอะไรครับ ส่วนพวก อะไรอ่ะเขาจะ อันนี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้ เอ้ย โอ้โห เรากลายเป็นเชฟไปแล้วอะ เชฟก็มีแค่คนเดียว เดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน ใช่ไหมเพื่อน ใช่ โอเค คนนี้เขาเป็นอะไรหรอครับ โอเค คุณจะสั่งพิซซ่าหน้าอะไรครับ ผมขอเป็นหน้า หน้าคุณได้ไหม ไม่ได้ นี่มันหน้าคน ไม่ใช่หน้าพิซซ่า โอเค เอาหน้านี้ครับ โอเค นายนี่ก็เก่งไม่เบาเลยนะ ขอบคุณครับ วันหลังอย่ามาร้านนั้นอีกนะ อย่ามากวนฉัน รู้ไหมฉันไม่มีเวลาจะมาทำอะไรเล่นซีซัวกับนายตลกตลก อ่า ขอโทษนะคะ คือรอมานานแล้ว โอเคได้ ออกไปจากร้านผมเดี๋ยวนี้ เออไม่ใช่ อืม ว้าว ที่นี่ก็มีอะไรดีๆนะเนี่ย มีหลายที่เลย มีแค่สี่เมนูครับ อ้าว ผมหนีดีกว่า อย่าเพิ่งหนีมาดิ สั่งแล้วนะ โอเค จ่ายตังค์แล้วนะครับ เช็คอิน นั่งก่อนนะครับ รอพิซซ่า กลับไปที่บ้านก่อน โอเค มีที่นี่แล้วครับ ที่นี่หวัดดี โอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะคุณคุณ นี่มันเจ้าสเก็ต เออ ฉันต้องการจะเอา โห เฮ้ย มีคนหน้าตาเหมือนเราเปียบเลยอะ เดี๋ยว คนนี้ก็ สวัสดีครับ ร้านพิซซ่า ขอยินดีต้อนรับ มันมีสองตัวเหรอเนี่ย เฮ้ย น่ากลัวนะเนี่ย เอาเป็น ผมจะเอา โอ้ย ถูก เมื่อกี้ไม่ ไม่ได้กดนะเนี่ย มา มาคุยกับตัวเราอีกคนนึง สวัสดีครับ สวัสดี ไอ้น้องชาย สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับ ผมจะเลือกเอาเป็นอะไรดีเนี่ย ผมไม่แน่ใจแล้วอะ คือพี่ครับ จะเลือกเป็นอะไรเหรอครับ ผมต้องการเป็นอันนี้นะครับ พี่ชาย แหม พี่ชาย พวกพี่ชายเลย มา มาเอาอันนี้เลยครับ คุณจะเอาอะไรลิซ่าหน้าเลยเหรอครับ ผมเป็น ผมขอหน้าพิเศษนะครับ คือผม ฉันพร้อมแล้ว เอาเป็นหน้านี้ โอเคนะครับ เพื่อน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bananaanddino และ ท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมทำอ่ะ Bananaanddino นะครับ ผมไม่ได้ ผมไม่มีผู้ติดตามเพิ่มเลยนะครับ ซึ่งถ้าผมไม่มีนะครับ ผม ผมอาจจะได้ติดสถานะ ไอเด็กตืดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปมันสั้น